แค่ให้แฟนผู้เก่า เฮ้ย creator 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 ดีกับเขานะฮักแห้งๆเด้อ
อย่าเพิ่งฉายมานะพี่บอกแล้วเซอร์ไพรส์
อะไรครับ อย่าเพิ่งเห็นเหรอครับ
ถ้ายังไม่เห็น
เดี๋ยวปิดให้เดี๋ยวปิดให้อ่ะ
ยังเห็นไม่ได้เราต้องใส่ไปก่อน
เอาเหรอ
ถ้าอย่าเพิ่งสิแต่ให้เขาเห็นก่อนได้ไงล่ะเพราะว่านี่
หน้าที่ของน้องคือพาอายมาส่งเขา
อะไร เขาบอกเขามีสร้อยมาด้วยสร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นละ โหมีเครื่องเพชรด้วยเหรอ
มีผู้เพชรหลักแสนนะ
จริงเหรอ
ใช่ เรายืช่วยเปิดวิกให้หน่อยได้ไหม
จริงเหรอครับ
ช่วยเปิดวิกที่ป้าโอ๊ตส่งมาให้หน่อยได้ไหมครับ เปิดวิกก่อน สาวสะดุด
ทำไมอ่ะ
สาวไม่เคยเลย
จริงเหรอ
อย่าเพิ่งให้เห็นบอกมา
เอาไปทางอื่นได้
อ้าว
เปิดวิก
<laughs> เฮ้ยสวยว่ะ
เปิดวิกให้ก่อน
เฮ้ยสวย
อาจารย์มานั่งนี้
ก็สวยแล้วก็คือคนสวยที่เกิดมาก็สวย
อาจารย์มานั่งนี้เถอะค่ะไม่ต้องพูดเยอะ
ที่สุขสมหวัง
เอาไปตรงอื่นกัน
อ่ะ
อ่ะ
ไปตรงอื่น
ตอนนั้นนี้
ในห่วงยาง
ไม่อาจารย์นั่งนี้อุ้ยระวัง ไปมึง ไอ้โยเขาคิดว่าแต่งจริงนะเขาทำทรงแบบสาวแล้วเขาก็โพสแท็กแบบเป็นเรื่องเป็นราว
เหรอ น้องมาส่งสุดแขนให้แฟน
นางจะเตรียมตัดชุดละ ชุดผ้าไหมนาง
อ๋อเฮ้ยสวยว่ะ เออ เล่นหน้าเล่นตานะ
เนี่ยถ้าเป็นพี่อ้ำนะเขามีที่ลงแขกลงอะไรเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวฉันทำให้แป๊บนึง
จริง ถ้าเป็นพี่อ้ำนะแต่นี่มันพี่ก๊อฟเนี่ยเราก็รู้อยู่แหละว่า
ต้องเพชรแพงนะครับทุกคนหลายล้านมาก
อันนี้ของใครเนี่ย
โอ้
ของเขาเหรอ
ใช่
เฮ้ยสวยว่ะ
เลิศอ่ะ
เอ้ยเห็นเคดูดีว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งให้
ไม่ได้เห็นเลย
บอกว่าอย่าเพิ่งให้เพิ่งเห็นอะไร
ไม่เห็นเลย
โอเคให้เห็นตัวเธอ
เห็นฟอร์ดอยู่
รู้ดูแบบอยากซูมมาก
เออสวยว่ะ
รู้หนูมาก
แค่นี้นะเสร็จแล้วแต่งเลย
เอ้ยดูดีอ่ะ
แค่นี้นะแต่งเลยแค่นี้นะแต่งเลยค่ะพอแล้ว
ห้ามเห็นครับไม่ให้เห็น
ยังให้เห็นไม่ได้ค่ะคุณ
เอ้ยดูดีเว้ย
ยังไม่คนมีซู
ใช่
โหเพชรโคตรสวยอ่ะ อยากเห็นเจ้าสาวแล้วอย่าเพิ่งครับใจเย็น
มันสีมันเท่ากันแป๊บนึงคุณค่ะดิฉันลงสีเสริมมันเท่ากันค่ะ
เฮ้ยดูดีว่ะ
อ่ะใส่วิกกันมาที่ตั้ง
ทุกคน คอยดูนะ
เอาอะไรวิกตรงอะไรมาอีกแล้วไม่รู้
เจ้าสาวไง
วิกทรงเดิมทรงอะไร
<laughs> อยากเห็น
อย่าพูดให้เขาได้ยินนะเขาอุตส่าห์แบบว่าตั้งใจทำเป็นเจ้าสาวเลย
เฮ้ยสวย
อะไรนี่
ตั้งใจหน้าหน่อย
ตามไปต่อไป ตามไปตามไปต่อไป
เฮ้ยดูดี
แล้วก็แน่นๆ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งขัด
โห แล้วยิ่งแต่สูงขึ้นไปอีกประมาณ10 เซนอ่ะ
เดี๋ยวที่นี่เขามีอะไรเขามีโอ๊ย
ไม่ไงเธอจะสูงกว่าเจ้าบ่าว
เอาผมให้มันแน่นก่อน
เอาโบดีกว่าไหมเอาโบดีกว่าเนาะอันนี้ของเขาเพราะมันจะได้ปิดตรงไททอยที่เขาโบดีกว่า
น้าใส่
โห
ยังไม่แน่นเลยพี่ก่อนแน่นก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึงตุ๊กอย่าเพิ่งเนี่ยใจร้อนกันเลย
<laughs>
จะใส่ไหมถามแกแกอยากใส่ไหมล่ะ
ตื่นเต้นอยากเห็นรอก่อนสวยมากแน่นอน
อาจารย์อยากใส่ปะ
100%
อยากใส่ไหม
เฮ้ยสวยนะ
สวยนะโอเคมางั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวจัดให้
ดีไหม
เฮ้ยระวังระวัง
มันจะได้ดูมีอะไรนะไม่งั้นถ้าไม่มีอะไรเลย
ได้ทุกคนใจเย็นๆนะใจเย็นๆอย่าเพิ่ง
ใจเย็นๆนะ
ไอพี่ตายืนไปนี่หน่อย
คนใจเย็นๆอย่าเพิ่งฉันขอ
ไอสีขาวๆใช่
เอาใส่เป็นหัว
เออนี่
ให้ดูนะพี่ก่อน
สวยชอบเลย
นี
ตรง่ผมพระฤาษีมาอีกแล้ว
เนี่ยผมเอาองค์พระฤาษีเป็นเจ้าสาวเจ้าสาวทำทรงนี้กันเนี่ย
อ๋อ
เขาใส่อันนี้ด้วยนะทุกคน
ไม่ใช่ทรงพระฤาษีหรอ
เอ้ยรอว่ะ รอว่ะ
เอากาแฟมาหน่อย
ว่า เฮาสิเกิดสิก่อย้อนว่าย้อนว่า ย้อนบุญพลา
อ๋อ
เด
เขาเห็นเป็น
้เนาะพาเฮามาพบพ้อ
อาจารย์ลงอันนี้ก็จะใส่แล้วล่ะ
อันนี้ของเราใช่ไหม
อันนี้ของเรา
เจ้าบ่าวกำลังแต่งตัวครับ
อ๋อทำไมผู้หญิง
เฮ้ย
น่าจะเป็นผู้หญิงอ่ะ
สวย
สวยดิ
สวยกว่า
สวยดิ
อย่าเพิ่งขิงกันนะ อย่าเพิ่งขิงกันนะครับแป๊บนึง
แกชอบทำอย่างนี้ใส่อะทุกคน
มงกุฎอยู่ไหนพี่ปั๊บ อย่าเพิ่งขิงกันนะคะทุกคน
มันต้องมีไม่ช่อดอกไม้เลย
พี่ตาจะหล่ออะไรขนาดนั้นเฮ้ยนานๆเขาแต่งตัวทีทุกคน
ช่อดอกไม้ต้องถามเขาว่ามีนะว่าช่อดอกไม้น่าจะมีนะแต่ต้องถือหรอต้องถือช่อดอกไม้
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนนะครับ
เออต้องถือนะ
มันต้องมีเนาะระวังระวังกาแฟหกด้วย
โอ้แต่ชุดแบบ
จะเป็นกาแฟดำด้วยเสีย
ชุดแพงเนาะ เออ
แป๊บนึงนะคะเจ้าบ่าวเอ้ยไม่ใช่เจ้าสาวแป๊บนึงนะคะ
เฮ้ย ว้าวุ่นเลยอยากเห็นตื่นเต้นรอก่อนครับแป๊บนึง
แป๊บนึงนะคะ
รอก่อนนะครับ ห่วงสร้างมาโดนฟอร์ดทำหน้าอีกสิแกทำอย่างนี้ คือนำอยู่แมนบอว่าหากเฮาสิเกิดสิโกก็ย้อนว่าย้อนว่า
ตาเคลียร์นี่เลยนี่นะ
แป๊บนึงนะ
โอ้สวยมากทุกคน สวยมากสวยมาก
ใส่แป๊บนึงนะเดี๋ยวเราปิดตะเคียนอีกฝั่งนึงไม่ต้องไฟ
โอ้ อ๋อยังไม่ได้เปิดไฟข้างหน้า
เปิด
เออ
มันพรุ่งนี้นะครับไฟอยู่
เอออันนี้แหละอันนี้แหละ
เฮ้ย
ได้พรุ่งนี้แหละ
ไหนเราปิดที่ครับ ไฟอ่ะ
เนี่ยปิดแล้วเนี่ยปิดแล้วเนี่ย
แล้วเปิดอ่ะแล้วเปิดอ่ะ
ไฟเขาจะเบามากเลย
ฝนจะตกเลยเนาะ
ไม่
ข้างนอกอะนะ โห อลังการมาก อยากเห็นแล้วเด้อฟ้าวๆตีฟ้าวๆดูเขาบอก
เดี๋ยวมึงก็โดนอารมณ์หลุมอ่ะเดี๋ยวมึงได้ไปอยู่ในหลุมก่อนได้เห็น
ก็เขาอยากเห็นเธอไงอย่าเพิ่งวีนสิ
อยากเห็นอะไรมันจะลองเอาคลิปไปลงกันนะสิอีพวกดูดคลิปเนี่ยขยัน
วีนละวีนละเจ้าสาววีนละ
เจ้าสาวอย่าเพิ่งวีนะคะแป๊บนึง
อย่าเพิ่งทุกคนใจเย็นๆเดี๋ยวรอก่อน
ตาถ่ายไปถ่ายวิดีโอให้ตา
อ่ะพี่ตาถ่ายวิดีโอสิ
ข้างหน้าข้างหน้าเลยเดี๋ยวถอยให้หน่อย
เดี๋ยวจะทางนี้จะหันเข้ามาฝั่งนี้เออแล้วเดี๋ยวหนูก็จะทำเป็นแอป
เอ้ ย
แบบก็เหมือนแบบดูเจ้าสาว
สวยว่ะ เนี่ย
ไอ้สวยๆแล้วให้แบบเลยนะ
ผมกดไปอยู่
โอ้มันมืดแต่พอมีแสงแล้วมันมืด
อันนี้สวยอ่ะ
เนี่ยต้องแบบเนี้ยเออต้องแบบเนี้ย
อันนี้คืออันนี้พี่ตาน่าจะยืนบังแสงไว้แต่ว่าต้องหันเราแทนต้องหันแสงออกไปทางนู้นเลยทางนู้นเลย
เนี่ยเออแสงไม่มีแสงอะ แสงมันมีแสงมันไม่สวยเออ
เฮ้ ย
พอพี่ลุกค่ะ อุ้ยสวยอ่ะ
มันสวยแล้วไอ้ตาแต่มัน
อุ้ยสวยนะสวยนะสวยที่ดูหอมมาก
เอาแบบนี้ ไม่เหรอ
ก่อนแล้วมึงนะ
ได้ครับพี่ก๊อฟ
ไป
อยากเห็นเจ้าหญิงรอก่อนครับทุกคนแป๊บหนึ่ง
เนี่ยพี่ก็ต้องยืน
อยู่ตรงไหนยืนตรงนี้สวยสวย
แบบนี้แล้วก็เอาอีกแบบที่มันเห็นน้อยไปมันไม่สวย
อะไรอยู่ทางนี้ข้างหลังอะไรอยู่นี้เลยค่ะตรงนี้
มันต้องเห็นแบบเยอะๆเลย ไปอีกเลยเลย
อ่ะตรงนี้อ่ะนี่ตรงนี้เนี่ยจะได้เห็นข้างหลังเนี่ยอยู่ข้างหน้าอุ้ยอุ้ยสวยมากห้องของสวยมากขอลงเลยได้ไหม
รอก่อนครับ
นี่ต้องถ่ายตรงนี้ต้องถ่ายแบบนี้เอาแบบนี้แต่ว่าฉากจะลง
อุ้ย ส่งเลยได้ไหม เหมือนเจ้าหญิงมาก
ไอ้ดอก
ฉากลงข้างนิดนึง
เหมือนเจ้าหญิงมากสปอร์ตอ่ะ
มาฉากเอาแบบนี้เลยเห็นหมดมาพี่ก็ไม่กิน
รักเธอไม่ยอมปรารถนา รอก่อนทุกคน
เอารูปนะรูปนะตาเลย
อ่า
รูป
เรียบร้อยค่ะ
แบบนี้หมด
สวยดิ
เรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้ว
เอารูปมารูป
นี่ professional นะคะ
ไม่มากใช่ไหมฉันขอเธอเพียงพี่
เอาแบบเห็นหมด
ตรงนี้ดูดีมาก
สวยพี่โอ๊ตทำดี
สวยนะพี่ก๊อฟดูดิ
เพราะนาง แบบ เพราะนางคิดว่าแต่งงานจริง เฮ้ยสวยมากมาพี่ก่อนหน้ามา
สวยมากเลย
สวย ข้างล่างตกใจหมด
เอาไปตั้งตรงนู้นตาไปตั้งตรงโต๊ะนู้น ทุกคน
แต่เดี๋ยวเราอ่านดูใช่ไหมเนี่ย
การเป็นเจ้าสาวมันทำไมมันเหนื่อยอย่างนี้ การเป็นเจ้าสาวทำไมมันเหนื่อยจัง โอ้ ชุดสวยไหมคะทุกคน เบาๆจะมีมงกุฎด้วยเหรอมีเหรอ
มีได้
มีแหละเนาะ
มีดีกว่าจะไม่โลนะอาจารย์ แต่จริงๆอะเขาอ้วนบอกว่าไม่ให้ใส่จริงๆแล้วที่นางพิมพ์มาบอกว่าพี่กอฟไม่ต้องใส่เทียร่านะใส่แค่เวลอะไรอย่างเงี้ยแต่พอใส่แล้วมันก็สวยอยู่นะมันก็ดูเต็มอ่ะ
มันก็ดูได้เลย ทุกคนยังไง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะ โอ๊ยไม่เอาไฟเอาไฟไปเลย
ไม่ใช่ฉันมองไม่เห็น
โอเคโอเค
ตอนนี้ฉันมองไม่เห็น ฉันต้องแต่งหน้าก่อนแบบคำๆมืดๆไม่ได้สิ
ไม่อยากจะคิดจะแช่งให้ใครเธอ
ต้องเปิดเพลงอ่ะทำไมเพลงมันมาเป็นเพลงแบบบ้าๆบอๆอย่างนี้เนี่ย หมอนกส่งมา ใครนะหมอนก
อะไรนะแม่หมอนกอะไรนะ
หมอนกส่งทำศัลยกรรมมาให้ดูไง
เดี๋ยวหมอนกจะโดนนะ
ขอเป็นแก้บนแล้วกัน
ตามมันต้องแล้วก็ถ่ายแบบใกล้ด้วยสิลูกมา close up แบบใกล้ๆมี
เพราะมันต้องมี close up ให้มันเห็นความสวยของหน้าตา
close up
บ้าง
close up ใกล้ๆด้วยบ้านลูก close up
เจ้าของอีก
close up เจ้าสาวคือเจ้าสาวค่ะ
เจ้าสาวคือเจ้าสาวไม่ใช่เจ้าที่
ไปตรงให้ไลฟ์ก่อน
ชัว
เอามาตรงนี้ อยากทำอะไรตรงนี้เพราะว่ามันไม่มีคน
อ๋อ สวัสดีครับทุกคน
อยู่คนเดียวเมื่อโดนสามีที่บ้านของ
อุ้ยคนดูเยอะจัง
เรากลับมา
คนดูเยอะมากสวัสดีครับขนาดจะเป็น
สวัสดี 4,000 คนด้วยนะครับผม
คอยทักแค่แต่หนูทุกๆเวลาบอกแม่นเจ้าชู้
กูจะ5,000แล้วว่ะ
อุ้ยจะ5,000 คนเลย
ขอหน้าตาแบบพระเอกหนัง ถ้าเรื่องตังต้องพร้อมโอนไว โทรศัพท์ไอจีเฟซไลน์บ่ต้องคอยเช็ค
เอ้ยสวยดิ
เสียงลำโพงดังแต่เสียงลำพังมันเหงา
เดินทางพรีเวดดิ้งมา ใช่ไหมไม่แพง
เปิดยังไงก็เศร้าที่ไหลบ่เศร้าคือหยดน้ำตา
เออแล้วมันพรีเวดดิ้งเราเนี่ย
ขอแค่เพียงสิ่งเดียวแต่แม้มีวาสนา
อยากไม่มีวาสนา
อาจารย์ต้องนั่งบนเตียงหรือเปล่า
เจ้าขาแม่ตาดูสิ
เอาอะไรวะ
ขอให้เจอกับคนที่เขาจริงใจ คนที่เพิ่นบ่ พันธะใดๆคนที่พร้อมจะมีแค่หนูคนเดียว
อยากได้
อีหลี ท่านเจ้าขามาดวง
เจ้าสาวสวยมากยังไม่ทันได้เห็นเลยคุณพี่เห็นแล้วหรอ
หนูจริงสักที
กระเป๋าเขียนก็ได้ก่อนเครื่องซักเครื่องอะไร
ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย ท่านเจ้าขามาดวงชะตาให้เจอคนหักหนูจริง
พี่กดให้เยอะไหม
ไม่รู้
สักที
อ๋อให้ถ่ายไหมพี่
ถ้าได้ผู้บ่าวดีๆหนูสิรำแก้บนถวาย
ก็เยอะ ไม่ได้ไม่รอ แต่ค่อยถ่ายก็ได้แบบพระถ่ายไม่ใช่แบบแต่พอถ่ายคอนเทนต์อะพอไม่ได้รอยก่อนเราค่อยถ่ายให้พี่ไง
ได้ได้
เออเพราะว่าพี่มันคือกิจกรรมสุดท้ายแต่มันสำคัญไงมันของพี่มันเป็นกิจกรรมสุดท้าย
ได้
เพราะถ้าสมมติว่าฟอร์ดไม่ถ่ายให้พี่ก็จะร้องไห้แล้วก็จะไม่กลับ
ถ่ายให้เดี๋ยวเพิ่งกลับ
แล้วก็โอเคแล้วก็จะอยู่ที่นี่ยาวนะไม่ได้ถ่ายรูปเลยหรือว่าถ่ายให้ไหมพูดก่อน
ถ่ายให้100% เพลงนี้ชื่อเพลงอะไรคะ บ่าวอีสานใต้ครับ
ไม่ใช่ ไม่ที่ถ่ายรูปก่อน ฟอร์ดว่าจะกี่ชั่วโมง
สอง
แต่ละถ่าย
ไม่ถึงหรอก
เพราะว่าชั่วโมงมันเพราะเราถ่ายเองถูกปะล่ะโอเค4 โมงน่าจะเสร็จแล้วมั้ง ที่3 โมงพรีเซนต์
ไม่เคยตั้งใจสักนิดว่าจะแอบคิดกับเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุแต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป
ก็คิดถึงเสียงเธอก็คิดถึงสายตาคิดถึงช่วงเวลาที่เราไกลกัน
เออแล้วมากันยังไง
เหมือนอยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝันเหมือนควบคุมตัวเองช่างยากเหลือเกิน
ไม่เอา กับมือ แต่พี่ไม่ได้ก็ต้องมา
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
ไม่ได้ถ่ายละครเราก็มานั่งกรรมการ กรรมการที่
คงต้องหลงรักเธอแน่เลย
กรรมการประกวดมิสชามของหมอที่แพรรี่ทำจมูก
ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ
มาดิ เออ
ถ้าคิดถึงจนกลาย
แล้วหนูมีถ่ายละครไม่ใช่หรอไม่ได้ถ่ายปะ
ไม่
เป็นรัก
หมดแล้ว
อ้าวเราปีหน้าแกไม่มีถ่ายปะ
อยากกอดเธอขึ้นมาทำไง
ไม่งานอื่น เรียวๆเลยหรือเปล่า
นอนกอดหมอน
ที่มีแต่ไม่มีที่
ก็แต่อันนี้ไง
ถอนหายใจเพ้อเมื่อไร
แต่แค่รอประกวดหรือเปล่า
ก็แล้วก็ได้แต่งถ่ายต่อหรือเปล่า
หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง
ไม่ ราคา
เธอ
ฮะ พี่ก๊อฟด้วยเหรอ
เออหล่อหรือเปล่าอะไรมุมอะ
เธอนั้นจะคิดอย่างไร
มุมนี้มุมสุดท้ายหรือเปล่าไม่เอามุมนี้มุมสุดท้ายนะ
เหมือนไม่รู้อะไรยังไงบ้างเลย
มุมสุดท้ายของชีวิตไม่เอา
เป็นเพื่อนสนิท
เป็นเพื่อนสนิทคุ้นเคย ควรจะคิดว่ามาเป็นแฟนดีไหม
เฝ้าคิดถึงเสียงเธอเฝ้าคิดถึงสายตาคิดถึง
นุ้ยดูเป็นคนขึ้นมา
เราใกล้กัน
พี่ก๊อฟทำอะไรผมบอกปากยังไม่ดำ
อยู่กลางสายลมเหมือนอยู่ในความฝัน
เอ้า เลเซอร์จบ
เหมือนควบคุมตัวเองช่างยาก
ไม่เอาอย่าไปสักนะพี่ไม่แนะนำเลยกับเลเซอร์จริงเพราะว่าสักอะเวลาสักแล้วเวลาสมมติว่าถ้าเทรนมัน้เปลี่ยนอะ
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี คงต้อง
อืม
เออมันก็จะแบบ
หลงรักเธอแน่
มันก็จะไม่สวยแล้วไปเลเซอร์ปากซะอย่าไปสักแล้วก็ใช้ลิปแบบลิป
เลย ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่ง
มือทาแบบให้มันแบบว่าในก็
เคยยิ่งทรมานหัวใจ
เออ
ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก
ไม่ต้องให้มัน ดูปลอมบางทีมัน สักแล้วมันดูปลอมแต่บางทีเขาก็สักดีแต่พี่ไม่แนะนำ
อยากกอดเธอ ขึ้นมาทำไง นอนกอดหมอนถอนหายใจ เพลอเมื่อไร
หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง
เดี๋ยวนะ ขอมาให้ มันจะโดนไหมเนี่ยไม่โดนมันไม่ใช่ของเรา
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย
ควรหยุดไหม ใจเจ้าเอ๋ยยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ
ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก อยากกอดเธอขึ้นมาทำไง
นอนกอดหมอนถอนหายใจเพลอเมื่อไร
หัวใจก็เฝ้าแต่คิดถึง คิดถึง คิดถึง
พอไหมนะสบาย โอเค
ให้แล้วโอเคให้ละ เฮ้ยถ้าเปิดมาเฮ้ยเปิดเกิดก็ดีนะเอาตรงนี้ไว้ตรงนี้แหละ
ได้ ได้เราจะมาไหม
เฮ้ยเท่เท่เฮ้ยพี่ก๊อฟ
ไม่
ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
มือบังไม่ได้หรอก
เย้ นี่บีไหมพี่ก๊อฟ
ไม่มี
จริงเหรอ
เพราะพี่แพรรี่ทำมาแล้วมันจะมีอะไรจะมีอะไร
นี่
ไม่เคยตั้งใจสิ่งนี้ และใจคิดว่าเธอเป็นคนพิเศษ ไม่เคยจะรู้สาเหตุ
ไม่
แต่ที่รู้มันมีอาการแปลกไป
เชิญค่ะ
คิดถึงเสียงเธอ
พี่กุมามาเสร็จแล้ว
คิดถึงแสง
อ่าเหรอ
เสร็จแล้วค่ะมาพี่กุมามาเติมลิปเติมอะไรเราจะได้ถ่ายงานถ่ายอะไรกันดีกว่าค่ะ
โอเค
ยืนอยู่กลางแสง
อะไรนิดนึงก่อน
เสร็จแล้วครับทุกคน ไปเดี๋ยวให้เปลี่ยนชุดก่อน
ยากเหลือเกินถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้
วันนี้1,700 คนครับ
มาดูอะไรกันครับทุกคนจ๋า
นี่มาแล้วเนาะสวยมาก ดูชีวันนี้ดูชีวันนี้ดูชีน้องกอฟแต่งหน้าได้สวยจริงขอบคุณครับพี่ราชนีกร ช่างเก่งมากขอบคุณครับ พี่สุกรเหรอ สุกรอ่านถูกเนาะคุณแพรรี่สวยมากขอบคุณครับสวัสดีครับพี่กอฟสวัสดีครับพี่นวพร สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลย มาดูคนสวยคนหล่อขอบคุณครับพี่กอฟเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณครับสวยและไวมากไม่ไวนะวันนี้แต่งหน้าพี่แพรรี่ช้ามาก
รู้อะไรมาก
วันนี้แต่งช้าจริงปกติจะแต่งไวกว่านี้อีก สุคน <laughs> พี่สุคนสวัสดีครับแต่งได้สวยมากขอบคุณครับมันก็โอ้มันไปเร็วมากไปไหนครับแต่งงานไงครับวันนี้งานแต่งงาน วันนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งไงครับ นี่ถ่ายพรีเวดดิ้งไงครับทุกคน อุ้ยวันนี้ปะโอทำผมสวย wedding ป่ะคะเนี่ยใช่ค่ะถ่ายพรีเวดดิ้งครับ ถ่ายพรีเวดดิ้งครับ พี่ก๊อฟเก่งมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ วันนี้ถ่ายพรีเวดดิ้งกัน เนี่ยที่ติดหูอยู่นี่
อะไร
ฉันหาที่ติดหูตั้งนาน
เขามีให้ใช่ไหม
ไม่ฉันมีฉันเอามา แต่ฉันก็ดันไปแกะจากในอันไหนก็ไม่รู้งงกับเธอ ถ่ายเองหรือเปล่าไม่ครับถ่ายที่ตอนนี้เราอยู่ที่สตูดิโอนะครับบอกรักสตูดิโอ by วิวาเซ่ครับน้องก๊อฟเหนื่อยไหมครับวันนี้อุ้ยวันนี้สนุกมากค่ะวันนี้สนุกมาก วันนี้เจอน้องฟอร์ดพี่ตั๊กพี่แทนสนุกค่ะวันนี้ทุกคน energy ล้นหลามพลังบวก ใช่ครับว่าวันแต่งยังไงครับยังไม่บอกเลยครับวันแต่ง เอาวันนี้ให้รอดก่อน <laughs> วันนี้วันแต่งยังไม่รู้ค่ะแต่เอาวันนี้ให้รอดก่อนเพราะว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวยังหยุ่มหัวกันอยู่เลยเอาวันนี้กันก่อนนะครับ เอาวันนี้ก่อน ถ้าวันนี้รอดแล้วเดี๋ยววันแต่งจะคลอดมาค่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวรอไปถ่ายงานกัน อันนี้อะไรอ่ะ เราต้องเก็บขยะให้เขาหน่อย ตื่นเต้นอย่าร้องไห้นะคะทุกคนอย่าร้องไห้แล้วอย่าตื้นตัน
ไม่แล้วไม่ไปตามเขามาคุยกับเราอะเพราะเราเสร็จแล้วแล้วเราจะถ่ายได้ยังไงในเมื่อเราไม่ยังไม่รู้รายละเอียดงาน
พี่แพรพอกผิวไหมครับ ลงแบบแป้งบางๆครับลงแป้งบางๆลงแป้งบางๆเบาๆหล่อเท่ หนีงานมาดูคนสวยคนเราไปก่อน <laughs> เดี๋ยวรอพี่ฟอร์ดแต่งตัวก่อนนะครับ นี้ปุ๊บ เรียบร้อย เก็บของเก็บอะไรเดี๋ยวจะสั่งข้าว มากิน ว่า เจ้านายใช้งานแบบ หลังขกหลังแข็งมากสวัสดีครับต่อละมุนสวัสดีครับสวัสดีเลยสวัสดีทุกคน ขอทาลิปหน่อย เราต้องลงไปดูการถ่ายพรีเวดดิ้งอะ ช่างแต่งหน้าโสดอุ้ยโสดสิครับช่างแต่งหน้าโสดครับ <laughs> ตอนนี้โสด
กล้าโสดเนาะ
เอ้าตอนนี้โสดสนิทอะช่างแต่งหน้าโสดเดี๋ยวจะปักวาร์ปไว้ให้ TikTok ไมค์กอล์ฟแกลเลอรี่ไปได้เลย เนี่ยชอบโดนกลั่นแกล้งแบบเนี้ย
กล้าโสดกล้าอะไร
สวยมาก
เสร็จแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
ทีนี้เดี๋ยวขอคุยรายละเอียดงานหน่อยว่าอะไรยังไง โอเคได้จะได้เดี๋ยวไปเสร็จอ่ะทุกคนเดี๋ยวทำงานก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวว่ากันพี่กอล์ฟอำลาทุกคนไปเดี๋ยวเราทำงานก่อน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวพี่แพรรี่คุยสเกลงานก่อนนะครับเพราะว่าสเกลงานมันค่อนข้างใหญ่นะคะสำหรับแขกประมาณ10,000-20,000
โอเค
คนที่กำลังจะเดินทางมาตอนนี้โอเคค่ะยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ